ใส่เก็บศพไปเบิ่งกันนะ นั่นละตัวหนึ่งตัวหนึ่งนับไปเลยหนึ่ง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 นั่นแหละหนึ่ง
2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 13 16ตัวครับผม17 18 19ตัว พูดแล้วครับ
โอ้ยบ่เอาน้ำมูดิบ่
ทางต่อไปตัวต่อไปครับผมนี่แหละ ครับผม อันกับผมเขาแรงนี่ ครับผมตอนนี้ผมกับรุ่นนี้แหละครับที่เขาลกคนไว้ เตรียมอยู่ จะได้นะครับมาเดี๋ยวเบิ้งลิงวันดูกึ่ง บางหันนี่ก็ตอกได้ครับนี่ครับตอกตัวหนึ่งเลยฝากพ่อใหญ่เพิ่น ไปไว้
เอาล่ะจังมือผลงานกันเนาะครับเนาะ ไปติดตามเนี่ยไปเรื่อยๆเหมือนเช้า
ครับออกแล้ว ครับผม แต่เวลาออก ตามบ่วงรอบที่สองครับผม เป็นยังไงครับที่มานุมันก็ติดตามกันไปเลยครับผมขาดแล้วครับลังหนึ่ง <laughs> เหลือแต่หลักครับจะเป็นตรงนี้ ตรวจเปลี่ยนใหม่ๆอยู่ ครับอันสะท้อนแสงนี่เป็นลักบ่วงพระเจ้านะครับแล้วเอามาเห็น มันตรวจมันยังเลย จะเห็นบ่วงพระเจ้าที่มันขาดนะครับเลยตัดมาใส่ ครับผม นี่ตัดลวดใส่ ตัดลวดของเจ้าของนะใส่ ครับเพียงนี้เนาะพันคน เอาคือบ่เนาะรอบนี้
ในร่างนี้นะ
เป็นได้คือบ่
นั่นนะห้อยมันดึงเข้ามาเหรอ เห็นแล้วห้อยมันดึงเข้าไปว่าคือกำลังนึงอยู่ดี อ้ามตัวเขาดี หาใส่ก็ไม่เห็นแล้วเห็นมันดึงออกเยอะคือ
ตายเขียดหมูตายเขียดยัง เขียดจิกอยู่ เขียดขาคำ ขาบ่คำ ไม่ได้สังเกตแล้วว่าหนูมันถือกวางเขาเตือนเว้น ไม่ถือกินเลยครับนี่ มาเนี่ย โอ้ยเห็นจังที่ก็บ่ใส่แล้วเนาะ <laughs> นี่ไหม <laughs> เสียดายสิเนาะ บ่วงเจ้าของมันอยู่เฮียงเขานี่เด้ เขามาใส่เนาไว้แม่นี่ บ่เห็นเลยว่ามันบ่ได้สังเกตเบิ่งนะ นี่ไหม
โอ้เนาแต่หึง
เอ้ามันสิมันตายบ่ทัน
โอ้บ่ต้องโดนหรอ
บางวันมัน <laughs> โอ้ย บ่เห็นนะ
นี่อ่ะ
<laughs>
ไว้นะเรื่องนี้
เรียบร้อยแล้ว โอ้
เรียนอยู่ในกลางน้ำ
เทียบรุ่นเทียบรุ่น
เทียบรุ่นว่าเลย
แต่ตัวเดียวหอดผู้ลูกปืน
โอ้ย กันหูว่าเขาจะหนีว่าเจอกันเงียบ ท้องหลังหนีว่าใจแบบนั้น
แสดงว่า
โอ้ว่าอยู่
บางเว้นนี่บ่เป็นหยังซั่นนี่
เพียงว่า
เป็นแล้วผมเห็นน้ำเวท ตอนไม่ใส่
บ่เห็นมันว่ะ
โอ้ยเป็นคือเก่าน่ะ
มันใส่ถิ่มไว้หรือมันหลงวะ
มันสิหลงนะครับผมว่า เบิ่งก่อน
โอ้ยกินออกอะเป็นคือเก่าน่ะ
เบิ่งก่อนขี่มันแต่ละก่อนนี่ครับ ว่ามันหูดากมันสิลืงพุ่นเด้
ใส่หน้าหูเลยนี่ ใส่ลักบวง
สเต็ปเขาเจ้าเห็นเด้ บ่แม่นดอก
บ่แม่น
ขาดมา
ลักบวงอยู่ไส บ่มีลักบวงเด้ครับ
ขาดมาแล้วว่าของ
บ่มีลักบวงเด้นี่
แนวนี้ก็ได้อยู่นะ โอ้ย
บ่มีลักบวงเด้นี่
นั่งหนาว ครับผมพาบ้านน้องกันมาสั่นตอกน้องเมืองนะครับเนาะ อยู่ใกล้นี่แหละ เดี๋ยวกำลังสั่นอยู่ครับนั่นครับยืนออกไปนิดหน่อยครับ อยู่ใกล้ๆเพิ่นเอานะครับบ่อยากเดี๋ยวเขาไปอยู่ใกล้เดี๋ยวมันสิเสียงดังครับ เดี๋ยวคณะเพิ่นใดก็จังค่อยเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อ เอาละกลับมาหัวทับแล้วครับหลังจากทันต่อกับไอ้น้องแล้วว่างั้น ยิ่งในต้นหนึ่งครับผม ครับ ถือว่าโอเคอยู่ใครอยู่กับพานนี่รอบที่สองครับ ที่ใดเนาะอยู่ในคุนี่ละอันนี้รอบแรกเหลือจากเก็ดกินแล้วครับอยู่ในถุง อยู่ประมาณจักตัวละเห็นหาง3ตัว4ตัว4โอ้หลายหัวต้น หลายตัวกับหลายหลาย อยู่ในนี้ก็เป็น10กว่าหมดแล้วครับอยู่ในคุนี่อยู่ในถังนี่ครับ มื้อรุ่นกันมื้อเช้าครับผมรอบเช้าจะเป็นในสิมันน้ำมันครับ ทีมงานหอบเฟี้ยงแล้วครับผม
บ้านไง
<laughs> ทีมงานหอบเฟี้ยงแล้วครับเตรียมตัว มันทุ่มแล้วมันทุ่ม ไปครับรุ่นกันมื้อเช้าคุณครับทีมงานนอกก็เรียงกันนอนเอ้ยนอนต่อแถวกันใจลายเลย มาเยอะถมผมห่มก่อนเลย
ไปมือไปเหมือนบ่มีหนาวหนาวตื่นขึ้นบ่มีแนวปู
นี่ครับ
บ่เขาได้
มุงบ้าวแล้วปูเฮ็ดเลยแล้ว ก็ดีเกียร์ไปดินด้วย
มาห่างกันบ่ เออห่างคน
ห่างคน ไปครับนอนมื้อเช้าว่ากัน
มาหาเที่ยงเช็คหน่อย
เอาครับรอบเช้าออกยามม่วงแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยจนกันสิแล้วแล้วพี่น้อง
กูบังก็จะหมดเลยเหลือสองตรงกูแต่ ครับมีผลงานหัวมันก็ตัวมันก็บ่ มันก็บ่ไก่พ่อเอาหมดแล้วนี่ เดี๋ยว วัง
โอ้
ใจซื้อนี่แหละ มันจะตัวแล้วครับ ฟานจะเอาลวดสลิงมันใส่เอาหมดแล้วมันตัวใหญ่เลย มันตัวใหญ่ มันนาน
ว้ายมุน
มันติดแล้วมันขาดหลายหลังหมดจังหวัดรุดลักจังหวัดยังแน่โอ้ย
เบิ่งรัก
โอ้ยมันแต่เอาทีมรถ ลัก
ห่วย
เอาหนูนะเอาหนูนะ เห็นป่ะ
ไม่ได้เอามาทีมรถแล้ว
โอ้
ก็สิออกมีปองออกปองนี่แหละติปองเดียว
นี่พี่น้อง
ใส่บักเห็บ
กลางกับผากเลย
มันคือมืดแต่กล้องโอ้รีบเอาแสงหน้าจอขึ้น
ก็ซัวข้างนอกหนูก็ได้เนาะขนาดบักเห็บไต่ซ่าๆยังให้จะกัดได้อยู่ ปัดคนเรียนบักเร็วจับยากยากเอา
เออแนมหอดก็ไปเห็นหอดตู้แล้ว
อ่ะ หมดไปครับ มัน
ว้าวขาดทุนบ่ได้แล้วพี่
เนี่ยป้องเดี๋ยวได้คิด ป้องเดี๋ยวได้คิดต่อ ดังกวกๆมันอยู่ไส ไปหมดแล้วละมันต้องมีตัวเดียวเนี่ยละซุ่งนี่ ไปครับเบิ่งกันลุ้นกันห่างเดียวคือกะ ไปเบิ่งอีกจักซุ่งทำบ่คือกะพูดละครับผมไม่งั้นแหละ ทั้งตรงละ
สวรรค์เนี่ยมันยกขึ้นเลยเนี่ย
ไปครับเมื่อบานเมื่อซองหมดแล้วล่ะนั่นละ แต่ว่าผลงานก็ได้3ตัวครับผมทั้งหมด ทั้งหมดเช้าเหมือนทั้งหมด พอรอบเช้า ไปครับคือแค่นี้ดอก พอได้อยู่ได้กินเนี่ย เดี๋ยวว่า หมานก็หมานกันแน่แท้กันเจอบ่แม่นเนาะ พอได้อยู่ได้กินแหละครับอ่ะกลับบ้านครับผม
ป้ากันเตรียมของเตรียมขึ้นรถ
นี่ครับเฉพาะรอบเช้านี่ ใส่เก็บศพไปเบิ่งกันนะ นั่นละตัวหนึ่งตัวหนึ่งนับไปเลยหนึ่ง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 นั่นแหละหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7
6 7
8
8 9 10 11 12 13
2 3 4 5 6
16ตัวครับผม17 18 19ตัว
กันหนูวันไหน
พูดแล้วครับ
โอ้ยบ่เอาน้ำหมูดิบ่เอาดอก
เอาไปไหนวะ
บ่ได้บ่ได้
โอ้หลายตัวครับผม
ได้
57ตัวเลยมื้อนี้ครับว่าบ่คือก็ได้อยู่นะ
บ่ให้ไปน้ำในบ่รุ่นดิ
บ่ได้บ่
ไปน้ำเลยบ่เอา
ห่างพวกน้ำหมูมาเล่นซื่อๆเอามือรุ่นซะ
บ่แต่บ่เอาบ่ไปน้ำดิ บ่ไปน้ำดิ ไปน้ำเลยสิ บ่ไปน้ำดิบัด
นี่ครับเมียบ้านครับผมบัดนี้เอาเมียอีหลีแล้ว ว่าสิเมียเจียสองเที่ยสามเที่ยแล้วนี่เจ้ เจ้านี่ก็สิเมียอีหลีแล้วครับ
ไปเหยียบเบิด
ครับ
ได้แต่หนูหน่อยเลย
กลับมาบ้านลกคนล้นครัว
ทาง
ว่า
งูดำงูดอกเขา
นี่คือซุ่มเนี่ยกล่อง
หนูน้ำสาจำนะเว้ยมีแต่หนูหน่อย
หัวคือไงเลย โหน่คือหัวไงวะ
ธรรมดารุ่นมันใหญ่เด่นบ่น้ำสาไป โอ้ยว่าถึงมือลงลุยเอาคือแต่ขี้เดียดโอ้
ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งทีมงาน
ได้ขี่หนูดิ
มา
มันได้ขี่หนูเว้ย
อย่าเป็นโรคหนู
ทีมงานกำลังลกเดี๋ยวให้ลกหน่อย หุ่น เฮ้ยหุ่นละ
เวทีตายอยู่เห็นบ่
ไอ้เลื่อนไอ้ย้อนบอกว่าเอา ผลเทียนไทยหลายเลย
เรานอนเกียบขี่หนู เอ้ยนำกันอีกเลย
นี่ครับก็ต้องต้มว่าจะต้มน้ำปุ๊บ หนูจุ่ม
นั่งขาน้ำเดือดเล็กน้อยไม่ต้องให้มันฟด
หลายสมควรนำลูก
ไปครับสิบ่คืออยู่บ่เนาะ
ข้างเลยล่ะ
ครับผมหลังจากที่ เมื่อหันกะ
ข้างหน้าก็บอก อันหยังบ่
อันนี้บ่แม่นทั้งหมดเด้อครับอันนี้
เออ
ผลงานบางคืนครับผม
บ่ละ รุ่นมันนี่แม่บอกอีหยังเนี่ย
ว่าแล้ว
อันนี้บางส่วน
มีแค่บางส่วนเท่านั้น
รุ่นผู้ใด
ครับ
ไปทางมุ่นทางมุ่น
แถวทางคุณน้ำนะ
ข้างเลย
ทางคุณกะ กำลัง จัดการอยู่ครับกำลังจัดการอยู่ครัวอยู่ครัวอยู่
ผ่านพยอมกับผ่านเลียด
เป็นไงทีมงาน
บ่ได้อีกเพิ่มอีกสามเด้น
โอ้โห
เพิ่มอีกสาม
ในท้องก็มี
ทองเป็น10เลย
วันตกกูได้บ่เนาะ
นี่นะครับตัวหนูก็ได้รุ่นนี้ละก็
17 18แล้วตอนนี้
ว่าเอาเด้ หนูรุ่นนี้
มันเอาใส่
17 18แล้วครับเป็นวิ่ง เป็นผู้หญิง 17 18
มีสั่งอยู่ไหมนี่ นี่ โอ้
โอเคอยู่ในนี้ไลฟ์ไว้ไอ้โดนเต้าอีกเบิ่งเนี่ย ไปเต้าขึ้นนี่เบิ่งจะเข้านะ เต้าขึ้นนี่ เขาเจ้าเบิ่งน้ำเนื้อนี่ได้ไลฟ์ได้โอ้โหมันได้หน่อยครับเด้
มูนี่หม้อต้นดอกมูนี่
วันนี้มาต้นกับ
เครื่องไม่รุ่นนั่น
13 14
ฮะ บ่เจ้าหลายหลาย
โอ้ กี่การลกคนเนี่ย กี่การลกคนว่ามันกี่การก็ได้โอ้ เห็นมีคนลกคนตัวมันใกล้ด้วยว่ามีคนลกคนตัวดิ เฮ้ยจังวันเสียกลามลิงแล้วครับนี่
อยู่เงี้ยกับมีอยู่ยาม
ไปครับเบิ่งกันลุ้นกันครับผม
บอกกระโปรงก็เตรียมไปน้ำ
เดี๋ยวให้ทีมงานเอามาอันนี้ก่อนนะครับละเดี๋ยวจะให้เบิ่งเต็มๆว่ากอง หนูมัน กองใหญ่ส่ำใด
ใส่เขาได้วะ
ว่าปันกันดอกแล้วครับแต่ว่าตัวใหญ่นี่ก็คือสิได้อ้อมกินแหละครับเบิ่งทรงซื้อผักซื้อหญ้ามาแล้ว
เขามาอีก
หลายคนเนาะก็บอกว่า
เห็นตัวนี้
เฮ็ดกินในเบิ่งแนวแนวว่าซั่นเดี๋ยวหลังจาก
เห็นบ่รวด
EP นี้นะครับแล้วก็สินี่ครับต่อ EP เป็น EP ได้กินครับ EP นี้เป็น
โอ้ตาย
ช่วงยามบ่วงกูบ่วงรอบเช้านะครับกับรอบที่สอง
เขาได้ยกกลับมาแล้วเรียนบักเมียเขาได้ต้นนะ โอ้ยตายเลย ปากคู่ชิน
แล้วมันลงทุนแต่ลูก
ความคิดเห็นมาตรงกันการพนันก็เกิดขึ้นว่าซั่นละ ไปต่อไปไม่ใช่เบิดลูกเคยครับพ่อเฒ่ากำลังจะปัดกันแล้วไฟกันแล้วงานไฟครับงานไฟครับมาครับผม
มาแล้ว
<laughs> ตัดไปครับ นี่แหละ
แก้ว3 ขวด
พากันแต่งกวางว่าสิไปอีก บุญละครับมื้ออื่น วันอาทิตย์ครับผม ไปลุยอีกแต่ว่า บ่รู้เด้อว่าสิได้ลงคลิปมื้อใด
ว่าขวดใหญ่ก็ได้
ต้องคอยติดตามกันแหละครับ
สองเลย
เป็นไงเอาแถวนะ น่าจะฟัดกับพ่อเฒ่า
เอาแต่
สิไฟกับพ่อเฒ่า เดี๋ยวเตรียมตัวไฟกับพ่อเฒ่าแล้ว งานนี้ งานนี้บ่มีไฟย่อมไฟแล้วดิ
เดี๋ยวอะไรจังน้อยนี่ละ
เดิมพันเลยบอกจองเจ้ากว่าใหญ่หนึ่งมาเด้อ
เออ พ่อได้ฟักจักหน่อยนี่ ว่าอยู่ว่าไปเตรียมไม้มาเล้าบ่มึง
ว่าแล้วไหนเขาเอากูมันนั่น20 ล้านหมดเลย
ไว้เพื่อเฮ็ดเติมเจ้าเลี้ยวไปลุงไปฟักเจียวใส่
เรียบร้อยได้บัด ไปเป็นไปได้ท่าน
ใช้หมอ
นี่แม่หลังนี่แม่
หม้อหม้อ
กัดถือ กัดมุนใหญ่
เดี๋ยวแก้วจะ
จะได้เนาะสิเนาะ อันใดก็ใส่ได้หมดแก้วหมู่นั่นแล้วไอ้
โอ้ยบ่เอา
แก่แล้วครับเอาคือเอาแล้วนี่
เอา
ฮะ
ใส่คือเก่าแล้วแหงมัน
อนุญาตแล้วไปขอแล้วอันเถาะ
เป็นไดทั้งไฟกลัว เอ้า เป็นแต่เด็ก
ดีมาถ้าปากก้านี่แหละ
แทงเราไอ้เจ้าบักเป้ครับกูนี่แล้วบักโลบักโลดไว้มันจะเคลียร์ ไอ้แล้วบ่ บ่รอบนี้เขาเอาอีกแล้วดิ
นะครับ ไงเด็ก
เอากลับมาพุ่นมาแพงพี่อีกวะ เออ ไปแพงพุ่นแล้วก็กลับมาแพงอีกขึ้นตั้งไว้
ไงปักเจ้า
ปักเจียวปักเจียว
ออมครับผมเมนูออม
ปักเจียวใส่ความ
ไปครับสำหรับคลิปนี้พี่เนี่ยเอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับเด้อนี่ครับหนูผิวว่าได้ก็
กวากให้น้ำ
ถือว่าโอเคแล้วครับนี่ นี่ตัวโตงามเลยครับลกคนออกว่ามีตัวใดมีคนแซมพอตัวว่าบ่มีก็ทีนิดน้อยๆครับผม เอาย่อยแง่3เซน4เซนนี่แหละแซมกันเลย เว้าหลายๆว่าสิมาหลายบ่
อย่าบอกหลายๆ
ไปครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม
ไปห้อย
เบิ่งใน EP กินข้าวเบิ่งครับ บากอมหนูทางทีมงานอีสานบ้านนาสตูดิโอเป็นไงครับผมจัดไปใหญ่เสียครับเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ
Bye bye.
Wow.